ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีเซตนาฬิกาตั้งนาฬิกาเข็มนะครับ เพื่อที่จะให้วันที่กับกับเข็มมัน balance กันนะครับ คือหมายความว่าวันที่ต้องเปลี่ยนตอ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 นเที่ยงคืนนะครับ เราจะตั้งยังไงไว้ให้เวลาเวลากับวันที่วันที่จะต้องเปลี่ยนตอนเที่ยงคืนจะจะตั้ง ตั้งตั้งยังไงนะครับ คือเริ่มเริ่มต้นก็คือการตั้งเวลานี่นาฬิกาเราจะหมุนสองรอบนะครับยี่สิบสี่นาฬิกานาฬิกาจะจะวันที่จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการตั้งเราตั้งตอนไหนนะครับอันนี้รุ่นนี้จะเป็นมะยมมะยมเกลียวนะครับมะยมเกลียวที่เป็นต้องหมุนเกลียวเข้าไปเก็บเก็บมะยมที่ว่ากันน้ำนะครับ เป็นบางนาฬิการุ่น TAG Heuer หรือรุ่นบางรุ่นนะครับ จะเป็นในกลุ่มมะยมเกลียวก็จะมีประมาณนี้ต้องคลายเกลียวมาก่อนหมายความว่าคลายคลายเกลียวนี่คือต้องหมุนหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับคลายคลายไม่ต้องดึงนะครับ หมุนเฉยๆมันจะเด้งออกมาแล้วตึ๊กมันจะเด้งออกมา มันจะเป็นสปริงนะครับมะยมมันจะเป็นสปริงต้องต้องคลายเกลียวมาก่อนนะครับ คลายเกลียวเสร็จปั๊บแล้วเราก็ก็สะกิดดึงดึงดึงออกมานะครับอ่าดึงดึงตั้งเข็มนี่คือมีมีมีมันมีมีสองกึกนะครับกึกแรกนี่เป็นตั้งวันที่กึกที่สองคือตั้งเข็มเราจะเราจะตั้งที่เข็มก่อนนะครับแล้วก็หมุนไปตามตามรอบนะครับนี่ถ้าเราหมุนเช็คก่อนก็ได้ครับว่าว่าว่ามันถึงตอนไหนนะครับ หมุนให้วันที่เปลี่ยนไปก่อน วันที่เปลี่ยนถ้าถ้าวันที่เปลี่ยนปั๊บเราจะนับว่ามันเป็นตอนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าวันที่ไม่เปลี่ยนเราก็หมุนไปก่อน ถ้าก็คือเที่ยงวัน ถ้าเราอยากอยากทดลองดูว่าวันที่เปลี่ยนตามปกติไหมเราก็ต้องหมุนหมุนให้วันที่เปลี่ยนนะครับนี่ครับ วันที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนเนี่ยวันที่วันที่จะต้องเปลี่ยนนี่นี่ครับ คือวันนี้วันที่เปลี่ยนตรงนี้คือเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงเที่ยงเที่ยงคืนก็เราก็ตอนนี้เราตั้งตอนตอนประมาณสิบโมงนะครับ ประมาณสิบโมงเราก็ตั้งหมุนไปอีกให้ถึงสิบโมงเลยครับตอนนี้จะตั้งเวลาเลยสิบโมงสิบโมงหนึ่งนาที เวลาที่ที่ช่างตั้งนี่ครับ ครับ นี่ก็ใส่ปั๊บหนึ่งนาทีตรงนะครับเสร็จปั๊บเราก็ดันดันมะยมเข้ากับเก็บก่อนนะครับ นี่คือนี่คือถ้าถ้าเราหมุนแบบเนี้ยหมุนไปไปมาๆอย่างเงี้ยคือมะยมอยู่ในที่ตำแหน่งตำแหน่งในสุดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เก็บมะยมแล้วเราตั้งตอนนี้เราจะตั้งวันที่นะครับ วันที่ก็คือเราดึงมานิดนึงนะครับคลิกแรกเราสามเราจะรู้สึกได้ว่าคลิกแรกคลิกสองถ้าเราหมุนดึงถึงคลิกสองเราหมุนปั๊บแบบวันที่ก็จะหมุนตามนี่ครับเนี่ยคือนี่นี่เนี่ยคือตั้งคือคือวันที่ไอ้คือคือเข็มก็จะหมุนตาม หมายความว่าเราดึงเลยนะครับ ให้เราดันดันกลับคืนนิดนึงแล้วก็ดึงอ่าถ้าเราหมุนก็คือยังไม่ยังยังไม่ถึงล็อกนะครับ เราต้องดึงนิดนึงเบาๆนะครับ ใช้เล็บสะกิดมานะครับอย่าใช้กำลังมากนะครับ เดี๋ยวหลุดได้ ก็ตั้งหมุนปั๊บอย่างนี้คือคือหมุนนี้ก็คือวันวันวันที่มันจะขยับนะครับเนี่ย หมุนหมุนหมุนวันถ้าถ้ารุ่นรุ่นรุ่นไหนมีสัปดาห์ก็จะหมุนอันนี้เราหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้นหมายความว่านี่คือวันที่ถ้ารุ่นไหนที่มีสัปดาห์มันจะหมุนลงย้อนกลับสลับกันนะครับ คิดดูง่ายๆคิดง่ายๆว่าถ้าเป็นวันที่กับสัปดาห์มันต้องหมุนสลับด้านกันนะครับแค่นั้นแหละครับนี่เราก็หมุนตั้งวันที่ไปเลย ตั้งวันที่วันนี้สามวันที่สามสิบนะครับ สามสิบ สามสิบปั๊บ เสร็จ พอได้เวลาแล้วนะครับ แค่นี้แหละ ก็ได้พอตรงได้เวลาแล้วก็วันที่ตรงปั๊บเราก็ดันมะยมเข้านะครับดังคลิกนิดนึงนะครับดันดันก่อนอันนี้คือเข้าแล้วเราหมุนเราหมุนดูถ้าหมุนดูแบบนี้วันที่ไม่เปลี่ยนเข็มเข็มไม่หมุนตามที่เราหมุนก็แสดงว่ามะยมอยู่ในที่ตำแหน่งที่ที่ ที่ ที่ที่ถูกต้องที่สุดที่ที่ตำแหน่งที่อยู่แล้วนะครับอันนี้เราจะเก็บมะยมเราก็ต้อง ต้องดันดันนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับหมุนไปด้านหมุนทางขวานะครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกา เก็บเม็ดมะยมรุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็นมะยมเกลียวที่ต้องเก็บต้องต้องต้องเก็บนะครับ เก็บเข้าที่เครื่องถ้าเราไม่หมุนมะยมเก็บอย่างเงี้ย น้ำจะเข้าได้นะครับสำคัญมากนะครับอย่าลืม นี่คือตั้งเซตเวลาตั้งวันที่ อันนี้เวลาก็จะเปลี่ยนตอนเที่ยงคืน วันที่ก็จะเปลี่ยนตอนเที่ยงคืนนะครับ นี่คือนี่คือวิธี เซตง่ายๆนะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าวันที่เปลี่ยนตอนเที่ยงวันต้องมานั่งเปลี่ยนตอน มานั่งหมุนนาฬิกากันใหม่ตอนตอนเที่ยงวันนี้ไม่ใช่นะครับนั่นก็คือตั้งคุณตั้งผิดถ้าตั้งแบบนี้คือคือวิธีตั้งตั้งเวลาและวันที่ที่ถูกต้องนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับให้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับขอบคุณมากครับ